แน่นอน ด้านล่างคือฮุกภาษาไทยสำหรับเปิดวิดีโอ YouTube ของคุณ เขียนมาแบบทรงพลังน่าติดตามเต็มไปด้วยความลึกลับ และจบด้วย call to action ที่วางไว้ในจุดกำลังเข้าสู่ภาคสำคัญของเรื่อง ฮุกเปิดวิดีโอเศร้า ถ้าวันหนึ่งคุณได้กลับไปหาใครสักคน แต่เขาอาจไม่เหลือเวลาให้คุณอีกแล้ว คุณจะทำยังไง ชายคนหนึ่งกลับมาเพื่อตามหาความรักในอดีต และในวันฝนตกนั้นเขาได้พบกล่องไม้ที่ถูกเก็บมานานนับ10 ปี จดหมายที่ไม่เคยเปิด ความรักที่ไม่เคยลืม แต่เมื่อเขาเปิดกล่องนั้นออกมา ความลับบางอย่างกำลังรอทำลายทุกสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอด ความรักครั้งนี้จะสายเกินไปหรือเปล่า และทำไมเธอถึงหนีเขาไปโดยไม่บอกลา เปลวไฟถ้าคุณอยากรู้ว่าเมื่อความรักมาถึงแต่เวลาได้จากไปแล้ว เรื่องจะพลิกผันขนาดไหน ฟังให้จบแล้วคุณจะไม่มีวันลืมตอนจบของเรื่องนี้แน่นอน หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวสะเทือนอารมณ์แบบนี้อีก กดติดตาม Subscribe ตอนนี้เลย และคอมเมนต์ว่าอยากฟังต่อ ถ้าคุณอยากให้เรานำเรื่องจริงจากหัวใจกลับมาเล่าให้คุณอีกครั้ง พร้อมใช้งานในวิดีโอได้เลยทั้งเสียงภาคหรือขึ้นเป็นข้อความภาพ ถ้าต้องการฮุกเวอร์ชันอื่นเช่นแนวเศร้า หรือลึกลับเข้มขึ้นกว่านี้แจ้งได้นะครับ เมื่อความรักมาถึงในที่สุดเวลาได้จากไปแล้ว เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังก้องทั่วซอยเล็กๆในเขตเยาวราช หญิงชราเจ้าของร้านขายยาจีนถอนหายใจยาวขณะมองดูเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งหลบฝนอยู่ใต้ชายคา ใบหน้าเขาชุ่มไปด้วยน้ำฝนแต่ดวงตากลับแห้งสนิท ในมือเขาถือกล่องไม้เก่าๆกล่องหนึ่ง กล่องที่เขาไม่เคยเปิดเลยใน10 ปีที่ผ่านมา หลานมาจากไหน หญิงชราถามด้วยเสียงนุ่มนวล เด็กหนุ่มไม่ตอบเขาแค่ยิ้มเจือนๆ ผมแค่มาตามหาบางอย่างครับ เสียงระฆังวัดใกล้ๆดังขึ้นสะท้อนเข้ากลางใจเขาเหมือนเสียงเรียกจากอดีต10 ปีที่แล้ว ที่นี่คือสถานที่ที่เขาและเธอเคยนั่งรอฝนด้วยกัน เด็กสาวผมยาวในชุดนักเรียนมัธยมปลาย กลิ่นดอกพุดจากผมเธอยังตามหลอกหลอนเขาแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ถ้าอีก10 ปีเราได้เจอกันอีก แสดงว่าเรารักกันจริง เธอพูดพลางยื่นกล่องไม้นั่นให้เขาในวันสุดท้ายของหน้าฝนนั้น วันสุดท้ายก่อนเธอจะเดินจากไปโดยไม่บอกเหตุผลใด และเขาก็เก็บกล่องนั้นไว้ตลอดมาโดยไม่เคยเปิดดู เขามองฝนที่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงวัดพระสวดมนต์และกลิ่นธูปลอยมากับลมฝน เขาค่อยๆเปิดกล่องไม้ทีละนิด ในกล่องมีเพียงจดหมายฉบับเดียว กระดาษเก่าจนแทบจะเปื่อย ถ้าคุณเปิดจดหมายนี่แสดงว่าคุณยังรักฉันอยู่ มือของเขาสั่น ไม่ใช่เพราะความเย็นของฝน แต่เพราะเขาไม่รู้ว่าต่อจากนี้เขาควรหวังหรือควรลืม ในจดหมายมีที่อยู่ เขายังจำลายมือเธอได้แม้จะผ่านมาแสนนาน บางรักซอย7บ้านไม้หลังเล็กๆที่มีต้นพุดหน้าบ้าน เขาปิดกล่องอย่างแน่นหนา หันไปขอบคุณหญิงชรา และเริ่มออกเดินท่ามกลางสายฝน เสียงรถตุกๆร้องลั่นเสียงพ่อค้าขายข้าวมันไก่ตะโกนเรียกลูกค้า แต่เขาไม่ได้ยินอะไรเลย ในหัวเขามีแต่คำถามเดียว ถ้าไปถึงเธอจะยังรอเขาอยู่ไหม ฝนยังคงตก แม้จะเบาลงแต่พอที่จะทำให้เสื้อเชิ้ตของเขาแนบลำตัว เสียงลมหอบเอากลิ่นของอดีตกลับมาอีกครั้ง เขาเดินผ่านตลาดที่เริ่มวายบรรยากาศเหงาแบบที่มีเฉพาะในช่วงค่ำวันฝนตก เขาหยุดยืนหน้าร้านถ่ายรูปเก่าๆร้านหนึ่ง ภาพขาวดำของคู่รักสมัยสงครามโลกยังแขวนอยู่ เขาจ้องมองรูปนั้นแล้วจู่ๆก็จำได้ว่าเธอเคยบอกว่าอยากถ่ายรูปคู่อย่างนั้นสักครั้ง แต่เขาไม่เคยพาเธอไป เรามักจะรอเวลาที่เหมาะสม แต่บางทีเวลาไม่เคยรอใครเลย เสียงภายในใจสะท้อนหนักแน่น เขารีบเร่งฝีเท้าไปยังจุดหมาย บางรักซอย 7 ซอยเล็กแคบแต่เต็มไปด้วยความทรงจำ ทุกซอกซอยที่เขาเดินผ่านเหมือนพาเขาย้อนเวลากลับไปทีละก้าว กลับไปยังเสียงหัวเราะของเธอ แววตาที่เคยจ้องมองเขาโดยไม่ต้องพูดคำใด และในที่สุด เขาก็ยืนอยู่หน้าบ้านไม้หลังเล็กๆ ต้นพุดหน้าบ้านยังคงอยู่ ดอกพุดสีขาวร่วงหล่นเต็มพื้น กลิ่นหอมจางๆลอยมาตามลม เขายกมือเคาะประตูหนึ่งครั้ง เงียบ เขาเคาะอีกครั้ง เสียงฝีเท้าช้าๆดังมาจากข้างใน ประตูเปิดออกช้าๆ หญิงวัยกลางคนในชุดผ้าถุงยืนอยู่ตรงหน้า ผมเธอรวบไว้เรียบร้อย และเธอมีดวงตาแบบที่เขาจำได้ไม่มีวันลืม แต่ไม่ใช่เธอ ไม่ใช่คนที่เขารอ หญิงคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า เธอเคยอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว หัวใจเขาเหมือนหยุดเต้น เขารู้สึกเหมือนฝนหยุดตกในวินาทีนั้น แต่เสียงฟ้ากลับคำรามขึ้นมาแทน แล้วเธอไปไหนครับ เขาถามด้วยเสียงแผ่วเบา หญิงคนนั้นมองเข้าไปในบ้าน จากนั้นก็ผายมือเชิญเขาเข้าไปข้างใน เขาก้าวเข้าไปช้าๆ กลิ่นพุดในบ้านชัดขึ้นเรื่อยๆ บนโต๊ะไม้กลางห้องมีกรอบรูปวางอยู่ เขาเดินเข้าไปใกล้ มือสั่นไม่หยิบมันขึ้นดู และทันใดนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากหลังม่านในห้องข้างๆ เสียงที่เขาเคยได้ยินในความฝันหลายปี ใช่เธอไหมต้น เขาหันขวับไปทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก เสียงนั้นไม่ผิดแน่ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เขาก็จำมันได้เสมอ ขวัญ ชื่อของเธอหลุดจากปากเขาเบาๆราวกระซิบ ม่านถูกเลื่อนออกช้าๆหญิงสาวร่างบางยืนอยู่ตรงนั้น ผมยาวถึงกลางหลังถูกรวบไว้อย่างเรียบง่าย ใบหน้าเธอมีริ้วรอยเล็กน้อยจากกาลเวลา แต่แววตายังเหมือนเดิม ตาของทั้งสองสบกัน ไม่มีคำพูดใด เพียงแค่มอง เวลาทั้งหมดในโลกเหมือนหยุดนิ่ง เธอก้าวออกมา ช้าๆชัดเจนมั่นคง และยิ้ม ฉันคิดว่าเธอจะไม่มาแล้ว เสียงเธอสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เก็บไว้มานาน เขาพยักหน้า ฉันก็เกือบจะไม่มา เขาหยิบกล่องไม้ขึ้นจากกระเป๋า แต่เธอฝากสิ่งนี้ไว้กับฉัน เธอมองกล่องไม้นั้นและน้ำตาก็เริ่มคลอเบ้า ฉันเคยคิดว่าถ้าเขาเปิดมันแปลว่าเขายังรักฉันอยู่ เขายิ้มบางๆ ฉันไม่เคยเลิกรัก เธอพยักหน้าเบาๆ แล้วเดินเข้าไปใกล้เขาอีกก้าว ตอนนั้นฉันไม่ได้จากไปเพราะหมดรัก แต่เพราะมีบางอย่างที่ต้องทำให้จบก่อน บางอย่างที่ฉันไม่อยากให้เธอรู้ เขาขมวดคิ้ว อะไร เธอหันกลับไปมองหญิงวัยกลางคนที่ยืนอยู่เงียบๆตรงมุมห้อง จากนั้นก็เดินไปเปิดลิ้นชักเล็กข้างผนัง เธอหยิบภาพถ่ายใบหนึ่งออกมา และยื่นให้เขา นี่คือลูกของเรา ภาพถ่ายสีจางเล็กน้อย เด็กชายคนหนึ่งยิ้มสดใสในชุดนักเรียนประถม ตากลมเหมือนเขา รอยยิ้มเหมือนเธอทุกประการ เขย่าหัวเบาๆราวกับไม่อยากเชื่อสายตา ลูก เธอพยักหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันตั้งใจจะบอกเธอวันนั้น แต่พอรู้ว่าฉันต้องเลี้ยงเขาคนเดียว ฉันก็เลือกที่จะให้เธอมีชีวิตที่ง่ายกว่า เขามองภาพเด็กชายในมือ แล้วเงยหน้าขึ้นมองเธอ แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน เธอสูดหายใจเข้าลึก ก่อนจะยิ้มทั้งน้ำตา เขาอยู่ข้างบนกำลังนอนหลับ หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ความรู้สึกมากมายถาโถมเข้ามาในเสี้ยววินาที ความมึนงงสับสนเจ็บปวดแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความคิดถึง เขารู้ไหมว่าผมคือพ่อของเขา เธอส่ายหน้า ยังไม่รู้ ฉันอยากให้เขารู้ในวันที่ฉันแน่ใจว่าพ่อเขาพร้อม เขานิ่งงัน คำพูดนั้นไม่ใช่การกล่าวโทษ แต่คือความจริงที่เขารู้สึกได้ถึงความอ่อนโยน ฉันพร้อมแล้ว เขาพูดเบาๆ ถึงแม้จะช้าไปแต่มันมาจากหัวใจทั้งหมดของฉัน เธอมองเขาอยู่นาน แล้วเอื้อมมือไปวางบนมือเขา ถ้าอย่างนั้นรอฉันแป๊บหนึ่ง เธอลุกขึ้นเดินขึ้นบันไดไม้ที่ลั่นเอียดอาร์ตในความเงียบ เขามองตามเธอ แสงไฟสีส้มอุ่นสะท้อนจากโคมจีนกลางบ้านทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนภาพฝัน เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นจากชั้นบน จากนั้น เด็กชายคนหนึ่งค่อยๆเดินลงมาพร้อมแม่ของเขา เขาตัวเล็กผิวขาวจัดเหมือนแม่ แต่ดวงตา ใช่ ใช่แน่นอน เป็นดวงตาเดียวกับที่เขาเคยเห็นในกระจกทุกเช้า ต้นนี่คือพ่อของลูก เสียงเธอพูดอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น เด็กชายหยุดนิ่งมองเขาตาไม่กระพริบ ไม่มีคำถามไม่มีคำพูด มีเพียงแค่สายตาที่เหมือนจะถามว่าจริงเหรอ เขาคุกเข่าลงตรงหน้า ยื่นมือออกไปช้าๆ สวัสดีลูก เด็กชายลังเลเพียงเสี้ยววินาที จากนั้นก็พุ่งเข้ากอดเขาแน่น แน่นราวกับกลัวว่าเขาจะหายไปอีก น้ำตาของเขาไหลทันที ไหลออกมาโดยไม่ต้องห้าม ขวัญยืนมองภาพตรงหน้า เธอปาดน้ำตาอย่างแผ่วเบา แต่ในแววตานั้นกลับมีบางอย่างที่เขายังไม่รู้ บางอย่างที่ซ่อนไว้หลังรอยยิ้มและความเงียบของเธอ บางอย่างที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างอีกครั้ง ขวัญเดินเข้าไปใกล้ นั่งลงข้างๆทั้งคู่มือเธอลูบศีรษะลูกชายอย่างอ่อนโยน แววตาเธออบอุ่น แต่ลึกๆซ่อนความเหนื่อยล้าไว้ไม่มิด ต้นยังคงกอดลูกแน่น รู้สึกได้ถึงหัวใจของเด็กน้อยที่เต้นแรงเหมือนของเขา เขาชื่ออะไร เขาถามเธอโดยไม่ละสายตาจากลูก ชื่อเพชร เธอตอบด้วยรอยยิ้มจางๆ เพราะเขาคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตฉัน ต้นกระชับกอดเพชรอีกครั้ง เขาคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตผมด้วย ห้องไม้หลังเล็กเงียบลงอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสามคน เงาสะท้อนจากแสงไฟสะท้อนบนผนังไม้ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนฉากในความฝัน ขวัญลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังต้นพุดที่ลู่ตามแรงลม ต้นมองตามเธอ เขารู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ เธอยังไม่ได้พูดทุกอย่าง ขวัญ เขาเอ่ยชื่อเธอเบาๆ เธอไม่หันกลับมาแต่ตอบว่า ฉันต้องบอกความจริงบางอย่างกับเธอ เขาค่อยๆวางเพชรลงข้างๆ ลุกขึ้นและเดินไปยืนข้างเธอ ฉันไม่เหลือเวลาอีกมากแล้วต้น เธอพูดช้าๆแต่ชัดเจน หัวใจเขาเหมือนหยุดเต้นอีกครั้ง หมายความว่าไง เธอหันมามองเขา ดวงตาที่เคยสดใสบัดนี้มีบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ความกลัว ความอาลัย และการยอมรับบางสิ่งที่ยากจะเปลี่ยน หมอบอกว่าโรคมันลามเร็วมาก เธอยิ้มทั้งที่น้ำตาไหล ฉันพยายามพยายามอยู่เพื่อเพชร เพื่อหวังว่าสักวันเขาจะได้เจอพ่อเขา ต้นสั่นไปทั้งตัว เขาจับมือเธอแน่น เหมือนจะใช้แรงทั้งหมดที่มีหยุดเวลาตรงนี้ไว้ เรายังพอมีเวลาใช่ไหม เธอพยักหน้า แต่ก็ไม่กล้าสัญญาอะไร แค่ขอให้ช่วงเวลานี้เราอยู่ด้วยกัน ต้นมองเธอ และเพิ่งรู้ว่า บางครั้งความรัก กว่าจะมาถึง ก็อาจช้าเกินกว่าจะรักษาทุกอย่างไว้ได้ทั้งหมด เสียงเพชรหัวเราะเบาๆดังขึ้นข้างหลัง เขากำลังเล่นกับกล่องไม้ที่พ่อเขาเคยถือไว้แน่นเหมือนสมบัติ ขวัญหันไปมองลูกชาย แล้วยิ้มอีกครั้ง แต่ในใจของต้น ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นทีละน้อย ถ้ารักนี้เพิ่งมา และเวลาเหลือไม่พอ เขาจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้สูญเสียเธอไปอีกครั้ง ต้นเดินกลับไปนั่งข้างลูกชาย มองดูเพชรที่ยังไม่รู้เลยว่าชีวิตเขากำลังจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง หัวใจเขาหนักอึ้ง แต่เขาไม่มีเวลาสำหรับความลังเลอีกแล้ว เราต้องพาเธอไปรักษา เขาพูดเสียงหนักแน่น ไม่ว่าโรงพยาบาลที่ไหนจะในกรุงเทพหรือเชียงใหม่ ฉันจะพาเธอไป ขวัญส่ายหน้าเบาๆ ต้น ฉันรู้จักโรคนี้ดีมันอยู่ในระยะสุดท้ายแล้ว หมอที่ศิริราชก็พยายามเต็มที่แล้ว ฉันแค่ เสียงเธอสั่น ฉันแค่อยากให้เพชรมีภาพครอบครัวก่อนที่ฉันจะไป ต้นกัดฟันแน่น น้ำตาซึมขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แล้วเธอคิดเหรอว่าฉันจะปล่อยให้เธอไปง่ายๆแบบนี้ ขวัญเงยหน้ามองเขา สายตาเธอมีแสงบางอย่างที่เขาเคยเห็นเมื่อ10 ปีก่อน แสงของความดื้อรั้นแต่เต็มไปด้วยความรัก ฉันไม่อยากให้เธอเหนื่อยอีกแล้ว เธอเหนื่อยมามากพอแล้วกับการรอฉัน ขวัญ เขาจับมือเธอแน่น คราวนี้ฉันจะไม่รออะไรอีกแล้ว ไม่รอเวลาที่ใช่ ไม่รอให้ทุกอย่างพร้อม ฉันจะทำทุกอย่างวันนี้พรุ่งนี้ทันทีที่ตื่นขึ้นมา เพราะตอนนี้ เธอคือ เวลาของฉัน ขวัญหลับตาลง น้ำตาหยดเงียบๆบนแก้ม เธอพยักหน้าเบาๆแล้วโผล่เข้ากอดเขาแน่น เสียงฝนที่เคยตกหนักหยุดลงแล้ว ในบ้านไม้เงียบสงบมีเพียงเสียงลมหายใจของสามคนที่เริ่มหายใจไปในจังหวะเดียวกัน แต่ในมุมหนึ่งของห้อง นาฬิกาแขวนโบราณเดินต่อไปอย่างไม่หยุด เสียง ติ๊กต๊อก ย้ำเตือนว่า แม้รักจะกลับมา เวลาอาจไม่มีวันย้อนคืน เพชรเดินเข้ามากอดทั้งพ่อและแม่ ไร้เดียงสาไร้ความกลัว เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เขาไม่เคยได้รู้จักมาก่อน ขวัญกระซิบข้างหูเขา ฉันยังมีบางอย่างจะให้เธออีก จากนั้น เธอลุกขึ้น เดินไปที่ตู้ไม้เก่าหลังห้อง เปิดลิ้นชักลับที่ซ่อนอยู่หลังผนัง หยิบกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินเข้มออกมา เธอกลับมานั่งข้างเขา แล้วยื่นกล่องนั้นให้ต้น นี่คือสิ่งที่ฉันเก็บไว้ตลอด10 ปีที่ผ่านมา ในวันที่ฉันคิดถึงเธอมากที่สุด ต้นเปิดกล่อง ข้างในคือจดหมายหลายสิบฉบับ บางฉบับเขียนด้วยลายมือสั่นบางฉบับเปื้อนน้ำตา และซองสุดท้ายยังไม่ได้เปิดเลย บนซองนั้นเขียนไว้ว่า เปิดเมื่อเธอกลับมา ต้นหยิบซองจดหมายนั้นขึ้นมา มือเขาสั่นเล็กน้อย ดวงตาจับจ้องที่ลายมือเล็กๆบนหน้าซอง เปิดเมื่อเธอกลับมา เขาหายใจเข้าลึก และค่อยๆเปิดมันอย่างระมัดระวัง กระดาษข้างในนุ่มและบาง กลิ่นกระดาษเก่าๆผสมกับกลิ่นพุดจากมือของขวัญที่เพิ่งสัมผัส เขากางจดหมายออก ดวงตาเริ่มพร่าเลือนก่อนแม้จะได้อ่านบรรทัดแรก ขวัญนั่งเงียบข้างเขา เพชรเอนหัวพิงตักแม่ บรรยากาศทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจรอเสียงของอดีตจะพูดออกมาอีกครั้ง ต้นเริ่มอ่านออกเสียง เสียงเขาเบาและสั่นในช่วงแรก แต่ค่อยๆมั่นคงขึ้นทีละบรรทัด ถึงต้น หากเธอได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แสดงว่าเธอกลับมาแล้ว และหัวใจของฉันคงไม่มีความสุขไหนยิ่งไปกว่านั้น ฉันเขียนจดหมายฉบับนี้ในคืนที่ฝนตกหนัก คืนที่เพชรป่วยครั้งแรก และฉันต้องนั่งเฝ้าเขาเพียงลำพังทั้งคืน ในคืนที่โลกทั้งใบดูเงียบงัน ฉันได้ยินหัวใจของฉันเรียกหาเธออีกครั้ง ต้นหลับตา น้ำตาไหลลงบนข้อความตรงหน้า ทุกคำทุกพยางค์ชัดเจนราวกับขวัญกำลังพูดอยู่ตรงนี้ ฉันไม่เคยโกรธเธอ ไม่เคยโทษเธอเลย ที่เราไม่ได้ไปด้วยกันในวันนั้น ฉันแค่หวังว่า ถ้าเธอกลับมา เราจะไม่เสียเวลากันอีก เขาเงยหน้าขึ้น สบตากับขวัญ เธอยิ้มทั้งน้ำตาราวกับในที่สุดความรู้สึกทั้งหมดที่เก็บไว้ได้ปล่อยออกมาเสียที เขายังไม่จบจดหมาย แต่ใจเขารู้แล้ว ว่าในบรรทัดถัดไป อาจมีคำสัญญาหรือคำลาจากที่เธอเตรียมไว้แล้ว เขาก้มลง อ่านต่อ หากฉันไม่อยู่ในวันที่เธอกลับมา ขอให้เธอรู้ว่า ในทุกวินาทีที่เราห่างกัน หัวใจฉันไม่เคยหยุดรักเธอเลย และหากเธอได้พบลูกของเรา ช่วยกอดเขาแน่นๆแทนฉันด้วย ต้นวางจดหมายลง เขากอดเพชรแน่นแนบอก น้ำตาหยดเงียบๆไหลรินบนศีรษะของลูกชาย ขวัญหันหน้าไปอีกทาง ซ่อนน้ำตาที่เธอไม่อยากให้เขาเห็นอีก เธอรู้ดีว่าช่วงเวลานี้ คือความสุขที่รอคอยมานาน แต่ก็เป็นความสุขที่เดินคู่มากับเงาของการสูญเสีย เสียงนาฬิกายังเดิน เสียงลมฝนยังพัดต้นพุดเบา หาหะ และในมุมเงียบของหัวใจทั้งสามคน คำถามเดียวที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน เวลาที่เหลืออยู่ จะพอสำหรับคำว่าครอบครัวหรือเปล่า ขวัญลุกขึ้นช้าๆเดินไปเปิดหน้าต่าง ลมเย็นโชยเข้ามาพร้อมกลิ่นดินเปียกและเสียงใบพุดไหวตามสายลม เธอสูดหายใจลึก หลับตาแน่นราวกับพยายามเก็บช่วงเวลานี้ไว้ในทุกลมหายใจสุดท้าย ต้นยังคงกอดเพชรไว้แน่น แววตาเขาไม่ใช่แค่เศร้า แต่มันคือแววตาของคนที่กำลังสูญเสียสิ่งที่เพิ่งได้กลับคืนมา ขวัญ เสียงเขาเรียกเธอเบาๆ เธอหันมาดวงตายังแดงอยู่ เราจะลองสู้ไปด้วยกันได้ไหม เขาพูดเร็วขึ้นเล็กน้อยเหมือนกลัวเธอจะปฏิเสธ ฉันมีเงินเก็บมีเพื่อนที่รู้จักหมอเก่งๆฉันจะหาทางพาเธอไปรักษา เธออย่าเพิ่งยอมแพ้ได้ไหม เธอเดินกลับมา นั่งลงตรงหน้าสองพ่อลูก ยื่นมือมาลูบแก้มเขาเบาๆฉันไม่ได้ยอมแพ้ แต่ฉันแค่เรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เธอก้มลงหอมหน้าผากเพชร จากนั้นก็วางมือบนนอกตัวเอง สิ่งเดียวที่ฉันยึดไว้ตลอด10 ปีคือหัวใจของเธอ ต้นกำมือแน่น มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่กล้าถาม เธอยิ้มเล็กน้อย และพูดเบาๆเหมือนรำพึงกับตัวเอง บางครั้งความรักก็เหมือนฝน มันมาไม่บ่อยแต่มาเมื่อเราต้องการมากที่สุด เงียบไปชั่วครู่ ขวัญเอื้อมไปหยิบกล่องจดหมายเก่า เปิดหยิบอีกซองหนึ่งขึ้นมา มีอีกอย่างที่ฉันเก็บไว้ให้เธอ ต้นรับซองจดหมายนั้นมา มองชื่อที่เขียนไว้ด้านหน้า แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่ชื่อเขา บนหน้าซองเขียนไว้ว่า ถึงเพชรในวันที่เขาโตพอจะเข้าใจ ต้นเงยหน้ามองเธอ ขวัญพยักหน้าเบาๆถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่แล้ว ช่วยอ่านให้เขาฟังทีละคำ มือของต้นเริ่มสั่น เขาเก็บซองจดหมายนั้นไว้กับอก เงยหน้าขึ้นแล้วพูดช้าๆเธอจะอยู่ถึงวันนั้นฉันสัญญา ขวัญหลับตาลงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีน้ำตา มีเพียงรอยยิ้มที่เหมือนคนที่ได้เจอสิ่งที่ตามหามานาน และในขณะที่ลมหายใจของเธอค่อยๆผ่อนลง เพชรก็เงยหน้าขึ้นมองพ่อกับแม่ พ่อครับแม่จะหายดีใช่ไหม ต้นมองตาลูก รอยยิ้มของเขาแข็งทื่อ แต่เขาก็ก้มลงหอมหน้าผากลูก แล้วตอบว่า พ่อจะทำทุกอย่างให้แม่อยู่กับเรานานที่สุด เสียงนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจน หนักแน่น ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก แต่นาทีนั้นเอง เสียงไอแห้งๆของขวัญก็ดังขึ้น ไอแรงจนทั้งเขาและเพชรสะดุ้ง เลือดสีแดงซึมออกมาตรงริมฝีปากเธอ ต้นพุ่งเข้าไปประคองทันที ขวัญ ขวัญ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย แต่เธอจับมือเขาไว้แน่น แรงบีบของเธอเหมือนกำลังใช้แรงสุดท้ายของชีวิต ต้น ขอแค่อย่างเดียว ถ้าไม่มีฉันแล้ว อย่าปล่อยให้เพชรรู้สึกว่าเขาเติบโตขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยว ต้นน้ำตาไหลพราก เขากุมมือขวัญแน่นราวกับพยายามจะยื้อเธอไว้จากมือของโชคชะตา เพชรกอดแม่จากอีกด้านเสียงสะอื้นเบาๆของเขาทำให้บ้านไม้เงียบสงัดเหมือนกลายเป็นสุสานของความรู้สึก ขวัญ อย่าพูดแบบนี้ เธอยังอยู่กับเราเธอต้องอยู่ เสียงต้นสั่นเทา ขวัญยิ้ม แม้น้ำตาจะไหลเธอยังฝืนรอยยิ้มไว้ได้ เธอยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาลูกชาย มองหน้าเขานิ่งนาน เพชร ลูกต้องเป็นเด็กเข้มแข็งนะ แม่รักลูกมาก มากที่สุดในชีวิตแม่ เด็กชายพยักหน้าทั้งน้ำตา กอดแม่แน่นจนแทบจะรวมเป็นร่างเดียว ขวัญหันไปมองต้น ดวงตาของเธอยังมีประกายที่เขาจะไม่มีวันลืม ขอบคุณนะที่กลับมา แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วเธอก็หลับตา หายใจช้าลง ช้าลง ก่อนจะนิ่งสงบในอ้อมแขนของเขา เสียงนาฬิกาเดินต่อไป แต่ช่วงเวลานั้นสำหรับต้น เหมือนโลกหยุดหมุน เขากอดเธอไว้แน่นร่างไร้วิญญาณของเธออบอุ่นอยู่เพียงชั่วครู่ เพชรยังคงร้องไห้เบาๆกอดแม่ไม่ปล่อย เวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่มีใครรู้ แต่ในที่สุด ต้นก็ก้มลงหอมหน้าผากขวักยาแล้วหันมากอดลูกชายไว้แน่นที่สุดในชีวิต แม่หนูไม่จากไปจริงๆหรอกเพชร เขากระซิบ เธอจะอยู่ตรงนี้ในหัวใจเราทั้งสองคนตลอดไป เพชรมองขึ้น แม้ยังมีน้ำตาในดวงตาแต่เขาพยักหน้าเบาๆ เช้าวันต่อมา บ้านไม้หลังเดิมยังคงยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดอุ่น ต้นพาลูกชายเดินไปส่งแม่เขาเป็นครั้งสุดท้าย ท่ามกลางกลิ่นดอกพุดบานสะพรั่งหน้าบ้าน หลังพิธี ต้นและเพชรกลับมานั่งเงียบในห้อง ต้นหยิบจดหมายซองสีฟ้าออกมา จดหมายที่ขวัญฝากไว้สำหรับลูกชายในวันที่โตพอจะเข้าใจ เขาค่อยๆเปิดซอง เริ่มอ่านออกเสียง เสียงของแม่ ผ่านลายมือ ผ่านหัวใจ และแม้เวลาจะเดินต่อไป แม้ฤดูฝนจะผ่านเข้ามาอีกกี่ครั้ง ต้นก็จะไม่ปล่อยให้ลูกของเขารู้จักคำว่า โดดเดี่ยว อีกเลย เพราะในวันที่ความรักมาถึง แม้เวลาได้จากไปแล้ว แต่หัวใจที่ยังเต้นอยู่ จะไม่ปล่อยให้คำว่ารักหายไปอีกเป็นครั้งที่สอง